โอเคครับสวัสดีครับสำหรับน้องๆโอพัททุกคนนะครับ วันนี้นะครับพี่โอก็มาคุยหน่อยละกันเนาะในส่วนของหลายๆคนเนี่ยนะครับ จะวางแผนในการเรียนเทอมหน้าอย่างไรกัน คือเทอมนี้พี่บอกได้เลยนะว่าเป็นเทอมที่มีความวุ่นวายมาก เอาจริงๆตั้งแต่พี่สอนมาเนี่ยรู้ป่ะปีนี้เป็นปีที่แบบมีทั้งโควิดจำได้ว่าเรามีกัน2รอบทั้งเลื่อนเปิดเทอมแล้วเราก็ต้องปิดนะครับหลายโรงเรียนก็สอนออนไลน์ หลายโรงเรียนก็นะครับหยุดไปเวลาเปิดปิดในแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะไม่ตรงกัน ปีนี้มีน้องถามพี่ผมมาว่าพี่ครับ ตารางเรียนเทอมหน้าจะเป็นยังไง และผมควรจะวางแผนเป็นอย่างไร พี่ก็จะแยกเป็นคลิปย่อยๆแล้วกันนะสำหรับน้องๆหลายคนเนี่ยที่จะวางแผนการเตรียมตัวในปีหน้าปีการศึกษา 2564 พี่ก็จะแบ่งเป็นน้องๆอ่ะกลุ่มประถม น้องๆกลุ่มมัธยมต้น และก็พี่ๆกลุ่มมัธยมปลาย ส่วนน้องม.ต้นพี่บอกได้เลยนะ น้องอยู่ม.1 ม.2 น้องไม่ซีเรียสน้องลงกับพี่ตาม step นะครับอยู่ม.1 เรียนม.1 เทอม1อยู่ม.1 เทอม2ก็เรียนม.1 เทอม2ม.2 ก็เรียนม.2 เทอม1แล้วก็ม.2 เทอม2แต่ถ้าน้องตอนนี้ที่ฟังคลิปพี่อยู่เป็นน้องม.2 พี่บอกได้เลยนะครับว่าน้องขึ้นม.3 ปีนี้น้องต้องวางแผนให้ดี บอกได้เลยถ้าน้องจะเรียนม.3 ตาม step คือโอเคขึ้นม.3 เรียนม.3 เทอม1ม.3 เทอม2พี่พูดตรงๆนะ น้องสอบไม่ทัน บางคนอยากจะสอบเข้าเตรียม เข้ามหิดล เข้ากำเนิดวิทย์ หรือ gifted ม.ปลาย น้องจะต้องจบม.3 ตั้งแต่ปิดเทอมซัมเมอร์นี้แหละ ซึ่งปิดเทอมซัมเมอร์นี้แต่โรงเรียนปิดไม่ตรงกันนะครับ ถ้าน้องดูในโบชัวเทอมนี้ที่พี่เพิ่งออกนะครับรับสมัคร 2 มีนานะ พี่จะเปิดคอร์สใหม่ที่เป็นคอร์สสดม.3 เทอม1กับม.3 เทอม2นะครับ เริ่มเปิดคอร์สวันที่ 22 มีนา ถ้าหลายคนบ่นว่าเฮ้ยพี่โรงเรียนผมยังไม่ปิด ก็ฝากน้องลงเป็นแบบprivate หรือออนไลน์ย้อนหลังได้ แต่ไม่อยากให้พลาดนะ 2 คอร์สนี้ม.3 เทอม1กับม.3 เทอม2เพราะถ้าน้องไม่ผ่าน 2 คอร์สนี้พื้นฐานน้องจะไม่เพียงพอในการไปต่อยอดคอร์สกวดเข้มเข้าเตรียม กวดเข้มเข้ามหิดลหรือตะลุยโจทย์เข้ากำเนิดวิทย์ ซึ่งน้องจะมีเวลาประมาณเดือนครึ่งนี่แหละครับ พี่จะใช้เวลาเดือนครึ่งนี่แหละในการสอนคอร์สนี้ และที่สำคัญพี่โออยากฝากเสริมไว้นะ พี่ก็จะมีคอร์สพิเศษแยกออกมาเป็นคอร์ส advance ตรีโกณ หลายคนสงสัยมากคอร์สนี้เรียนไปเพื่ออะไร จริงๆตรีโกณน่ะอยู่ในเนื้อหาม.3 เทอม2แต่ที่พี่แยกออกมาเนี่ยอย่างที่พี่โอบอกครับ พี่แยกออกมาเพื่อเราจะต้องใช้ความรู้ตรีโกณเนี่ยบอกได้เลยนะตรีโกณเป็นสิ่งที่ยากที่สุด และมีประโยชน์มากที่สุดกับเลขามอต้น ถ้าน้องจะทำโจทย์เลขามอต้น เลขาเข้าเตรียมอุดมเลขาเข้ามหิดลเลขาเข้ากำเนิดวิทย์คอร์สนี้คอร์สเดียวมีทุกอย่างที่เป็นพื้นฐานของเลขา ฉะนั้นถ้าน้องเรียนคอร์สนี้ได้ขอ 5 วันน้อง นะครับเราก็จะมีพื้นฐานที่จบและโจทย์ที่พี่โอสอนจะไม่ใช่โจทย์แค่ม.3 เทอม2จะมีพวกโจทย์เตรียมฉบับจริงไม่โดนฉบับจริงกำเนิดวิทย์ฉบับจริงให้น้องได้ฝึกแล้วก็มี test ปิดคอร์ส จริงๆลืมบอกไปนะคอร์สม.ต้นเนี่ยพี่มี test ทั้งกลางภาคและมี test ทั้งปลายภาคเพื่อวัดคะแนนของเราเมื่อเทียบกับเพื่อนๆอยู่แล้ว ซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญที่พี่โอขอนะว่าน้องควรจำเป็นจะต้องผ่านก่อนที่น้องจะเรียนคอร์สกวดเข้มเข้าเตรียมกวดเข้มเข้ามหิดลตะลุยโจทย์พันข้อเข้าเตรียมและตะลุยโจทย์เข้ากำเนิดวิทย์4คอร์สนี้จะเป็น4คอร์สที่ใช้ในการสอบเข้าแต่ยอมรับนะน้องตรงนั้นอะไว้น้องเรียนเปิดเทอมได้แต่ปิดเทอมที่จะมาถึงเนี่ยพี่แนะนำฝากม.3 เทอม1ม.3 เทอม2และ Advanced ตรีโกณก่อนนี่แหละครับหลายๆคนถามพี่โอมาว่าเฮ้ยพี่เราจะมีคำแนะนำในการเรียนอย่างไรนะครับพี่โอก็สรุปออกมาแล้วนะครับเป็น3กลุ่มใหญ่ๆก็ขอให้น้องทุกคนโชคดีแล้วกันนะในปี2564วางแผนให้ดีมีอะไรนะครับน้องก็ DM มาคุยกับพี่โอได้ใน IG หรือใน Facebook ก็ได้นะครับหรือเข้ามาในเว็บไซต์ www.opas-school.com แล้วฝากคำถามมาให้พี่โอก็ได้นะครับก็ถือว่าเราเปิดทุกช่องทางมีอะไรสงสัยเนี่ยคุยกันได้และถ้ามีอะไรดีๆข้อสอบดีๆการแนะนำตัวดีๆหรือเทคนิคดีๆให้น้องตามคลิปนะครับตามนะครับนี่แหละโซเชียลเหล่านี้ ติดตามทุกช่องทางเราจะมีเคล็ดลับหรือคำแนะนำดีๆมาบอกสำหรับวันนี้นะครับขอแค่นี้นะแล้วว่างๆเจอกันบ๊ายบาย